สวัสดีค่ะ แม่แมมโบค่ะ วันนี้ก็ มาอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหมไม่ต้องบอกก็ได้นะว่ามาอีกแล้วเนี่ยเพราะว่าก็เห็นตัวอยู่แล้วว่าอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือก็เห็นตัวแสดงว่ามานั่นแหละเนาะ <laughs> เห็นตัวเป็นๆนะจ๊ะไม่ได้มาแต่วิญญาณนะคะ <laughs> วันนี้ค่ะก็ยังอยู่ค่ะยังอยู่นะคะ ในข้อช่วงมหากาพย์นะคะ มหากาพย์ God Power นี่แหละค่ะนะคะ ตัวแหม่มเองนะคะแหม่มก็แบ่งปันหลายๆคลิปเหมือนกันเนาะไอ้ทั้งคลิปมหากาพย์นะคะทั้งคลิปหลายๆคลิปเลยแหละหลายๆอย่างนะแบ่งปันหลายอย่างมากนะคะอาจจะแบบว่าบางวันอาจจะมาแบบสลับสับเปลี่ยนกันบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยังอยู่นะยังอยู่นะคะยังอยู่ในโซนยังอยู่ในโซนเดียวกันอยู่ยังอยู่ในโซนบวกอยู่นะจ๊ะที่รักนะคะ ความคิดที่เราหมกมุ่นอยู่นะคะความคิดที่ทำให้เราเป็นทุกข์น่ะ มันทำให้เราดีขึ้นเนี่ย นะคิดถึงแต่ทุกข์แล้วมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเนี่ยก็ทำไปเถอะค่ะเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราทุกข์แล้วนะคะมันไม่ได้อะไรเนาะ เราก็ลองเปลี่ยนความคิดดูไหมลองเปลี่ยนนะคะความรู้สึกเรานิดนึงนะคะคือ ในการที่เราเปลี่ยนความรู้สึกเราเนี่ยมันก็ช่วยนะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า ได้พักอ่ะเข้าใจป่ะ คนคิดดูดิสมองเรานะรับ นะรับแต่เรื่องแบบเบื่อเซ็งๆเหนื่อยๆนะ บางครั้งหูเราได้รับมาแล้วเนี่ยแม่งหูได้รับมาแล้วก็เหนื่อยพออยู่แล้วไม่พอสมองเราอะยังไปจำแล้วก็ยังแบบ ยังไปจดจำแล้วก็ยังจะไปแบบว่าย้ำเตือนตัวเองอีก นั่นน่ะเอาเข้าไป <laughs> นะหนักกว่าเดิมเลยทีนี้นะคะนะคะบางครั้งนะ <coughs> ไม่ใช่บอกว่าให้หนีปัญหานะในการที่เราไม่คิดถึงความทุกข์หรือว่าปัญหาเนี่ยไม่ใช่ให้หนีนะคะ นะในการที่เราอยากจะคิดถึงกับปัญหาอะไรเนี่ย นะคะให้เราคิดในแง่ในด้านของการแก้ไขมากกว่าเนาะ ถ้าเราเริ่มมีปัญหาปุ๊บส่วนใหญ่คนนะคะเริ่มเอาความรู้สึกเข้าไปผูกเนาะเอ้ยความรู้สึกแรกก็คือรู้สึกผิดรู้สึกไม่น่าเลยรู้สึกแย่อะไรเงี้ยพอเรารู้สึกอย่างนั้นปุ๊บเราเลยกลายเป็นว่า <coughs> เราเลยดึงความรู้สึกต่างๆนะคะที่มันแย่หนักกว่าเดิมเข้ามาอีกนึกออกปะคนเรามันเป็นมนุษย์นะทำอะไรผิดพลาดได้นะคะถ้าเราทำอะไรผิดพลาดเราก็โอเคยอมรับนะคะยอมรับให้อภัยไปต่อนะคะแล้วก็โอเคคือมันพลาดไปแล้วไงเราไม่สามารถที่จะกู้อดีตกลับคืนมาได้นะคะแต่เราสามารถที่จะดูว่าเฮ้ยแล้วเราทำอะไรต่อไปได้ไหมเราแก้มันได้ไหมนะคนเรานะคะถ้าคุณเป็นคนผิดจริงๆหรือเราทำอะไรผิดพลาดจริงๆนะถ้าเรายอมรับมันนะ โหโลกไม่ประณามขนาดนั้นหรอกนะคะเนาะถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่แย่จริงๆเลยเนี่ยถ้ามันแย่ขนาดนั้นจริงๆเนี่ยนะคะการที่คุณจะเปลี่ยนตัวคุณเองได้เนี่ยนะมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วมันอาจจะใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะหน่อยนะแล้วก็มันก็แน่นอนค่ะทุกคนอย่างที่แหม่มบอกนะคนเราเวลาทำอะไรออกไปนะกรรมอะไรที่เราทำเราก็จะได้กรรมนั้นนั่นแหละนะคะแต่ไม่ใช่ถึงขนาดว่าจะต้องตอกย้ำว่าโอ้โหเรานี่ทำความชั่วช้ามากจนกระทั่งแบบว่าให้อภัยตัวเองไม่ได้เลยหรือว่าชีวิตจะไม่ได้โงหัวขึ้นมาเลยมันไม่ใช่นะคะบางอย่างนะถ้าคุณเข้าใจถึง จุดที่ว่าทำให้คุณทุกข์และทำให้คุณแบบว่า ทำความผิดพลาดตรงนั้นแล้วจริงๆเนี่ยแล้วถ้าคุณไม่ทำมันอีกแล้วถ้าใจของคุณมันบริสุทธิ์แน่นอนอยู่แล้วนะคะในการสำนึกนะในสิ่งที่คุณทำมันไม่เฮ้ยมันไม่ดีว่ะมันไม่ใช่ว่ะแล้วคุณสำนึกมันจริงๆนะคะสำนึกมันจริงๆแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณจริงๆนะคะโดยการให้อภัยตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะทำตัวเองให้เป็นคนใหม่นั่นเองนะคะเราอาจจะลบเลือนอดีตที่มันผ่านมาไม่ได้นะคะแต่เราแก้ไขอนาคตได้นะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเราสามารถที่จะแก้ไขได้ทั้งนั้นนะคะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะเราก็สามารถที่จะนะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ พัฒนานะแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้นได้เรามีโอกาสตรงนั้นนะคะถึงแม้ว่าบางอย่างมันอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่บอกได้เลยค่ะว่าถ้าทุกอย่างนะคะถ้าความเปลี่ยนถ้าความรู้สึกสำนึกนะคะถ้าการที่ว่าเราต้องการที่จะทำอะไรที่มันมาจากหัวใจเราจริงๆนะถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำแม่งมันไม่แย่ว่ะไม่น่าเลยอ่ะพลาดมากๆเลย นะยอมรับมันนะ แล้ว เราไม่ต้องหวังนะคะว่าใครให้อภัยเราหรือเปล่าอันดับแรกก่อนเราให้อภัยตัวเราเองก่อนแล้วเราไปต่อจ้ะแล้วก็ตั้งปณิธานตัวเองไว้ตั้งใจตัวเองไว้เลยว่าจะไม่ทำอีก นะรับรองว่านะคะ ความรู้สึกที่มันหนักหน่วงนะคะมันก็จะดีขึ้นนะมันจะดีขึ้นเองโดยปริยายนะคะแล้วก็วันหนึ่งถ้าคุณทำไปอ่ะนะคุณทำไปคุณตั้งจิตแล้วคุณเปลี่ยนนะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยน นะพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองจากสิ่งที่คุณเคยผิดพลาดมาเนี่ยนะ คุณไม่ต้องไปนึกหรอกค่ะว่าใครจะให้อภัยใครจะคิดยังไงอะไรอีก ขอให้ใจคุณรู้นะคะแล้วก็โอเคค่ะคุณยอมรับมันนะในสิ่งที่คุณผิดพลาดไปแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ยอมรับแบบประมาณว่าเหยียบตัวเองจนจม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 ไปเลยนะถ้าคุณยอมรับมันแล้วคุณเข้าใจมันแล้วเมื่อไหร่ที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนอะไรเนี่ย คุณทำได้อยู่แล้วนะแล้วมันจะดีขึ้นเองนะทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจเรากลับเข้ามาค่ะวันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง3เหตุผลค่ะ3เหตุผลนะคะที่ทำไมทำให้ชีวิตเนี่ยนะ มัน ไม่ได้ไปต่อมันไปต่อไม่ได้เลยนะถ้าชีวิตคุณนะคะไม่ว่าในอดีตของคุณจะเป็นยังไงนะอดีตคุณเนี่ยบางคนนะอดีตเนี่ยรุ่งตอนนี้ร่วงบางคนอดีตรุ่งรุ่งร่วงร่วงนะเหมือนแหม่ม <laughs> เหมือนแหม่มที่เคยเป็นมานะรุ่งรุ่งร่วงร่วง <laughs> นะ นะคะก็ทุกอย่างมันก็มีเหตุผลจริงๆค่ะแต่ว่า ถ้าหากคุณนะยังอยู่ในอาการที่มันร่วงอยู่เนี่ยนะอาการที่มันร่วงอยู่แล้วคุณต้องการที่จะพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าถ้าคุณคิดที่กำลังจะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวคุณเองเนี่ยนะไอ้3สิ่งนี้เลยนะ3เหตุผลนี้เลยเนี่ยที่มันจะทำให้คุณพัฒนาได้ช้าและยากมากทำให้มันไปต่อไม่ได้อะนะ นะคะเพราะว่า ถ้าสามสิ่งนี้มาปุ๊บหมดกันนะสามสิ่งนี้ถ้ามันเข้ามาในความคิดของคุณคือหมดกันเลยนะไม่คือต่อให้คุณพยายามแค่ไหนถ้ามี3อย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ผลแน่นอนนะนะคะข้ออันดับแรกเลยนะเหตุผลที่ทำเหตุผลอันแรกเลยหรือว่าความคิดอันดับแรกเลยเนี่ย อันแรกเลยที่เข้ามาเนี่ยที่จะทำให้คุณไปต่อไม่ได้นั่นคือความคิดที่มีข้ออ้างค่ะ ความคิดมีข้ออ้างมีเหตุผลคือมีเหตุผลที่ช่างแสนดีอ่ะดีทุกประการนานาประการเลยนะมีข้ออ้างตลอดนะเมื่อไหร่ที่คุณเจอโอกาสเมื่อไหร่ที่คุณเจอ สิ่งดีๆหนทางดีๆหรือช่องทางดีๆที่คุณจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงแต่คุณน่ะถึงแม้คุณจะอยากแต่คุณไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เลยเมื่อคุณไม่ละทิ้ง3อันนี้นะคะอันแรกเลยเนี่ยก็คือ1เลยคือข้ออ้างจ้ะข้ออ้างนะข้ออ้างและเหตุผลที่เกี่ยวกับตัวคุณนั่นแหละนะข้ออ้างเหตุผลตรงนี้คืออะไรข้ออ้างก็คือ1บางครั้งหรือเหตุผลก็คือเฮ้ยฉันไม่เก่งพอมั้ง ฉันไม่โชคดีขนาดนั้นหรือเปล่านะข้ออ้างเหตุผลคำถามความสงสัยเนี่ยความตรงเนี้ยพอมันเริ่มขึ้นมาหรือข้ออ้างว่าโอ้ฉันไม่ได้มีเหมือนเขานี่ฉันไม่ได้จบการศึกษาสูงเหมือนเขานี่ฉันไม่ได้เป็นหมอฉันไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ฉันไม่ได้มีพ่อแม่ทำอะไรมาให้อย่างนั้นนี่ฉันไม่ได้อายุน้อยนี่ฉันแก่แล้วนะคือทุกข้ออ้างอะค่ะ <laughs> เมื่อคุณเจอโอกาสนะไม่ว่าข้ออ้างอะไรไม่ว่าเหตุผลน่ะที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างมันเป็นเหตุผลนั่นแหละเหตุผลก็เหมือนกันนะเหตุผลเนี่ย เหตุผลน่ะนะมันมีทั้งเหตุผลที่แย้งแล้วก็เหตุผลที่ คล้อยตามนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่คุณคิดว่าตรงนี้บางคนเราเรียกว่าข้ออ้างแต่คุณอาจจะพูดว่าเรียกมันว่าเหตุผลนะถ้าคุณยังหาเหตุผลพวกนี้ขึ้นมาหรือหาข้ออ้างพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย นั่นก็ปิดแล้วกั้นแล้วนะคะต่อให้คุณเห็นโอกาสขนาดไหนนะให้ต่อไปหีบทองข้างหน้าเนี่ยคุณก็ไม่กล้าที่จะคว้าเอามัน เพราะว่าคุณจะมีข้ออ้างข้ออ้างเกี่ยวกับตัวคุณก็ข้ออ้างที่เปรียบเทียบกับคนอื่นข้ออ้างที่มันเป็นข้อสงสัยข้ออ้างที่คุณเอาอดีตของคุณมาตัดสินอนาคตของคุณนะข้ออ้างเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะเป็นเหตุผลอะไรก็ช่างฉันเคยทำมาแล้วว่ามันไม่สำเร็จมันไม่สำเร็จคุณเคยทำมาแล้วนะ แต่วิธีไหนที่คุณเคยทำมานะคะคนเรานะคะจะทำอะไรนะคะถ้าเราเคยทำอะไรมาแล้วถูกค่ะจำไว้เป็นบทเรียนก็ดีแต่ไม่ได้จำไว้เพื่อจะมาเอามาเป็นแบบว่าโหยเป็นกำแพงขวางเรานะคะเพราะบางครั้งเนี่ยในบางสิ่งบางอย่างบางครั้งบางคราวในชีวิตของคนเราถ้าเราทำอะไรแล้วมันแบบ มันไม่ประสบความสำเร็จในตอนนั้นเนี่ยนะคะมันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยอันดับแรกเลยอาจจะเป็นปัจจัยที่ว่าหนึ่ง วิธีคิดไม่ได้ เนาะวิธีคิดไม่ได้ไงแล้ววิธีการมันก็เลยไม่ผ่านนึกออกปะนะคะนั่นก็คือสาเหตุหลักๆจริงๆเลยที่หลายๆอย่างทุกๆหลายๆคนที่ทำอะไรที่อยากจะลงทุนหรือไปทำอะไรเนี่ยแล้วมันไม่ได้ผล หรือมันไปต่อไม่ได้หรือมันเจ๊งอะเอาง่ายๆนะคะนะแต่ตอนเนี้ย เรารู้แล้วนี่ นะถ้าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันต้องมาจากวิธีคิดก่อนเว้ยแล้วก็หาวิธีการ แล้วเราก็ไปเรียนรู้เอาใช่ไหมคะเราไปฝึกฝนแล้วค่ะเรียกก็เรียนรู้เพิ่มขึ้นจ้ะนะ ไม่ต้องเอาอดีตมาว่าโอ้โหเมื่อก่อนฉันก็เคยทำแล้วทำอย่างเงี้ยทำแล้วมันไม่ได้อ้าวเฮ้ยปัจจัยมันเยอะมากเลยนะคุณรู้หรือเปล่าว่าอดีตกับปัจจุบันเนี่ยเทียบกันไม่ติดเลยนะถึงแม้ว่าคุณอยากจะทำธุรกิจเดิมทำอย่างเดิมก็เหมือนกันนะคะ ให้คุณคิดแล้วก่อนแล้วกันและอีกอย่างหนึ่งเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าคุณทำอะไรแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะคุณถามตัวเองนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่คุณเคยไปทำหรือว่าไปลงทุนทำมาเนี่ยมันใช่สิ่งที่คุณชอบจริงๆป่ะมันใช่สิ่งที่รักหรือป่ะ เรารักที่จะทำมันจริงๆหรือเปล่าหรือแค่คิดว่าเฮ้ยทำตามคนอื่นเพราะว่าคนอื่นบอกว่าเฮ้ยมันได้ตังค์ว่ะเฮ้ยมันดีอ่ะมันนู่นมันนี่มันนั่นหรือเห็นคนอื่นที่สำเร็จแต่คุณคิดแค่เรื่องเงินแต่คุณไม่ได้คิดว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังไปทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่คุณรักที่จะทำจริงๆนะคุณลองถามตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจงอย่าเอาอดีตนะมาตัดสินอนาคตนะถ้ามันเคยผิดพลาดอะไรกันอย่างบางคนที่บอกว่าอ่ะเคยทำงานนะทำงานธุรกิจเครือข่ายทำงานธุรกิจขายของออนไลน์ไม่ทำไม่ได้เฮ้ย ทำแล้วก็เจ๊งหรือว่าทำแล้วก็ตรงนู้นตรงนี้ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จโหพอ มาเจอโอกาสใหม่ โอกาสใหม่ปี 2020 ค่ะที่รัก โอกาสของโลกออนไลน์โอกาสของโลกโซเชียล <laughs> โลกที่อินเทอร์เน็ต ไปแบบว่า อยู่ในเขาลึกขนาดไหนมันก็ยังเข้าไปได้อะไรเงี้ยนะแล้วคุณก็ยัง ตื่นกลัวอยู่เพราะว่าคุณเคยไปทำแล้วมันประสบความล้มเหลว เฮ้ย อ้าวงั้นก็ปิดกั้นเลยนะ นะแหม่มบอกได้เลยนะถ้าคุณเคยทำอะไรมาแหม่มรู้แหม่มบอกได้เลยว่าคุณต้องมีความเชื่อว่าสิ่งที่คุณเคยทำอ่ะมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่ว่าเวลาเราทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราทำอ่ะ อย่างที่บอกค่ะวิธีคิดเรามันไม่ผ่าน อันนี้ไม่ได้บอกใครคนเดียวนะตัวแหม่มเองก็เคยเป็น <laughs> จริงๆนะคะที่ทำอะไรที่บอกร่วงร่วงรุ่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 งร่วงร่วงนะคะนั่นแหละนะคะถามว่ามีความเชื่อไหมว่าสิ่งที่แหม่มเคยทำมันเป็นไปได้มีความเชื่อ นะแต่บังเอิญว่า ช่วงนั้นเนี่ยมันเราไม่ไปปรับที่ความคิดเราก่อนนะความคิดเรามันไม่ผ่านนี่เองนะช่วงนั้นความคิดเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนี่แหละค่ะนะไอเดียความคิดความรู้สึกทัศนคติเนี่ยมันก็เลยทำให้มีช่องโหว่ในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะอันนั้นก็เป็นแบบว่าประสบการณ์หนึ่งนะคะแต่ถามว่าทุกวันนี้เราถือว่าเฮ้ยเราเอาตรงนั้นไปแหม่มบอกได้เลยว่าตอนนี้แหม่มก็มาจับธุรกิจหลายๆมาจับธุรกิจบางอย่างเนี่ยนะตอนนี้แหม่มก็ทำที่ TSW ถูกไหมถามว่าเฮ้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย เราจะแบบไม่เอาเลยนะแหม่มจะไม่เอาเลยนะแต่ตอนเนี้ยแหม่มคิดว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยนะถ้าเรามีใจที่รักมันแล้วก็ทำให้ด้วยใจรักมันได้เนี่ย มันทำได้อะมันเริ่มต้นได้มันเริ่มต้นได้แล้วมันก็พัฒนาไปได้ด้วยนะเราเชื่อก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยแหละว่าตัวเองพัฒนาได้นะนะเราก็ถือว่าเฮ้ยงั้นเราก็ลองจับอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะถามว่าเฮ้ยเราก็ต้องดูด้วยใช่ไหมว่า อะไรที่เราอยากจะทำเนี่ยมันมีโอกาสในความสำเร็จขนาดไหนใช่ไหมคะเมื่อมันมีโอกาสแล้วเนี่ยทุกธุรกิจถามว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหมแหม่มบอกได้เลยว่ามันมีค่ะแต่ สิ่งที่เราจะต้องหาสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ วิธีการในการคิด แล้ว วิธีที่เราจะทำมันนะแล้วก็ความตั้งใจค่ะกับความรักที่จะทำจริงๆความรักที่จะทำถ้าทำอะไรด้วยใจที่มันแบบเฮ้ยสนุกที่จะทำอ่ะ มันไม่เหนื่อยไง เข้าใจไหมมันไม่เหนื่อย มันไม่อยากจะยอมแพ้เพราะว่า วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็วันใหม่เอ้ยเราสนุกนะแล้วเราพอเราทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บนะคะทุกอย่างมันก็จะลงตัวของมันเอง เนาะโอเคค่ะนั่นก็เป็นอันดับแรกเลยข้อแรกเลยนะจ๊ะถ้าใครนะคะนั่นแหละที่คิดอยากจะทำอะไรนะแค่มองเห็นโอกาสแล้วนะคะแต่จะทำอะไรไม่ได้ถ้าคุณยังมีข้ออ้างมีเหตุผลสารพัดเหตุผลเหตุผลโคตรดีเลย <laughs> เนาะนั่นนะคะก็จะทำให้เราไปไหนไม่ได้นะคะโอเคค่ะข้อ2นะข้อตรงนี้เลยนะข้ออ้างอันนี้เลยมันก็คือ ข้ออ้างเนี่ยอันแรกแล้วใช่ไหมข้ออ้างอันแรกคือข้ออ้างที่ว่าตัวเองไม่ดีพอ ใช่ไหมที่เมื่อกี้บอกข้อ2เลยนะก็คือ ข้ออ้างว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลานะคะคนเราไม่มีเวลาจริงๆมนุษย์คนเรามีเวลาเท่ากันนะ24ชั่วโมง แต่คุณจัดเวลาแค่ไหนนั่นเองนะคะคุณไม่มีเวลาหรือคุณไม่จัดเวลาจริงๆนะดูเถอะว่ามหาเศรษฐีหรือคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะบริหารเวลาต่างกันนะคนที่จนจะขายเวลา คนจนชอบขายเวลาคนรวยเขาจะซื้อเวลานะคนรวยเขาจะรู้ว่าเวลาเขามีค่าขนาดไหนแล้วเวลาที่แต่ละชั่วโมงเขาควรจะไปทำอะไร เลยหลายๆคนของเราเนี่ย จะมีปัญหาก็คือ ไม่สามารถที่จะแบ่งเวลาเศรษฐีได้เนาะเวลาตรงนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะเวลามันมี24ชั่วโมงถ้าคุณนอน8ชั่วโมงตื่น8ชั่วโมงอีก8ชั่วโมงทำงาน นะที่ตื่นมา8ชั่วโมงทำงานอีก8ชั่วโมงเราทำอะไรนั่นมันก็แล้วแต่คุณเนาะว่าเราจะไปทำอะไรแต่ตัวแหม่มเองนะคะถามว่าเมื่อก่อนแหม่มก็สับสนเรื่องเวลาเนี่ยค่อนข้างเยอะคิดแต่ว่าเฮ้ยทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ไปทำงานนู่นหานู่นหานี่ทำแล้วบางครั้งในการที่เราไปหานู่นหานี่ทำอ่ะ เขาเรียกว่ามันไม่ efficient อ่ะก็คือมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ มันไม่ได้เป็นอะไรที่เรา ไปทำให้มันได้เกิดประโยชน์เข้าใจป่ะนะทีนี้เนี่ยเราก็จึงมาเริ่มปรับปรุงใหม่ว่าเฮ้ยเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปทำอะไรแล้วเวลาที่จะดีที่สุดเลยนะคือเวลาที่มัน จะช่วยให้เราพัฒนาชีวิตได้เลยเนี่ยคือคุณจะต้องมีเวลาที่จะฝึกฝนจริงๆฝึกฝนค่ะฝึกฝน ตัวคุณเอง ฝึกฝนทุกอย่างนี่แหละเราต้องพัฒนานะคะรอบด้านพัฒนาถ้าคุณไม่รู้จะพัฒนาอะไรยังไงโอ้เดี๋ยวนี้นะคะไปหาเลยค่ะคนที่คุณอยากจะไป อยากจะมีชีวิตเหมือนเขาอ่ะไปหาตัวอย่างแบบอย่างมาเลยค่ะว่าเขาพัฒนาบริหารเวลาเขายังไงทำอย่างนั้นแหละค่ะหาทางลัดค่ะเขาเรียกหาทางลัดจ้ะเนาะสมัยนี้ทางลัดง่ายมากทางลัดเยอะมากนะคะ หาแล้วก็เอามาทำนั่นเองนะคะอย่าอ้างอย่ามีข้อแม้นะ เนี่ยอย่าอ้างว่าตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้อย่าอ้างว่าไม่มีเวลานั่นเองค่ะอ้าวข้อ3จ้ะข้อ3นะข้อ3เลยนะหลายๆคนใช้ข้อนี้เป็นอะไรที่เป็นติดปากเป็นแบบว่ายังไม่ทันอะไรเลยมันไหลออกมาแบบว่าออโตเมติก <laughs> อันที่3นี่คือ ไม่มีเงิน <laughs> พอไม่มีเงินปุ๊บตายเลยชีวิตทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ <laughs> ถ้าถามว่าตัวแบบเองถามว่า มีเงินไหมไม่มี <laughs> ตั้งแต่ตอนแรกๆที่พ่อแหม่มเสียแล้วพ่อแหม่มเสียแหม่มออกมาทำงานออกมาใช้ชีวิตออกมาต่อสู้กับชีวิตถามว่ามีเงินไหมไม่มีเลย <laughs> ไม่มี <laughs> แม้กระทั่งนะแม้กระทั่งวันที่แหม่มจะมาทำงานกับ TSW ถามว่าตอนนั้นแหม่มมีเงินไหม ก็ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มี แต่ มันบังเอิญค่ะมันมีคำคำหนึ่งครูสิตาเขาก็พูดมาเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วถ้าตอนเนี้ยยูบอกยูไม่มีตังค์อ่ะยูไม่มีเงินอ่ะ ถ้าเขาจะขายบ้านหลังเนี้ยให้ยูอ่ะ ขายบ้านหลังนึงเลยเนี่ย ในราคา 70,000 เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีตังค์สักบาทเลยแต่เนี่ยบ้านหลังเนี้ย ที่ปกติเนี่ยคือแบบราคาเป็นแสนๆน่ะหลายๆแสนน่ะ นะถ้าเขาจะขายให้ยูน่ะ 70,000 อ่ะ หาตังค์ได้ไหม ใครอยากได้ไหมบ้านหลังละ 70,000 ได้ไปเลยเอาไหมเอาไหม นะต่อให้คุณไม่มียังไงถ้าคุณคิดว่า ตรงนั้นนะแหม่มก็ถามตัวแหม่มเองนะโหถ้าอย่างนั้นเหรอหุ้ยบ้านถ้ามาจริงๆหุ้ยขาย 70,000 เอา แล้วตอนนั้นเราก็เขาก็ถ้าอย่างนั้นนะเอาแล้วเราไม่มีตังค์สักบาทแล้วเราเอา 70,000 เนี่ยเราจะไปเอามาจากไหนเอาตอนนั้นแหม่มก็คิดแล้วค่ะว่ามันก็ต้องไปตะเกียกตะกายหามาให้ได้ นะแต่ถ้าคุณเป็นคำตอบเหมือนกันเขาเฮ้ยเอาดิ 70,000 น่ะ นะ ก็ถามตัวคุณเองแล้วว่าทำไมคุณเอาอะนะแหม่มจะบอกให้ว่าทำไมคุณเอาเพราะอะไรคะเพราะคุณรู้ว่า สิ่งที่คุณจะได้มาหรือคุณไปตะเกียกตะกายหามาเนี่ยมันมีคุณค่า มันมีคุณค่านะคะมันก็เหมือนกันค่ะหลายๆอย่างนะไม่ว่าคุณ จะลงทุนทำธุรกิจคุณจะไปลงทุนในการที่เอาเงินหาเงินมาแล้วก็ไปเรียนไปเข้าคอร์สไปทำอะไรก็ตามนะคะถ้าคุณ ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณจะเอาเงินไปซื้อไปลงทุนหรือไปเป็นหนี้มาเพื่อที่จะเอามาลงทุนเพื่อจะไปทำให้มันต่อไปได้เนี่ย นะคะ คุณก็จะมีความรู้สึกว่ามันยังไงมันก็ไม่มีเงินอ่ะแล้วคนที่บอกว่าทำอะไรอะไรพูดไปแต่ละทีเนี่ยมีแต่บอกว่าไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงินเนี่ย นะชีวิตคุณมันจะไม่มีเงินไปตลอดชีวิต จริงนะเพราะฉะนั้นนะมันไม่ต้องกลัวเลยนะว่า เราบางคนนะบางคนเนี่ยพูดจนติดปากพูดจนมีความรู้สึกว่า ไม่มีเงินเพราะอะไรเพราะกลัวคนมายืม แต่บอกได้ก่อนนะว่า เงินก็เงินคุณอะเข้าใจปะเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าคุณมีเงินเงิน ก็เงินก็เงินคุณเพราะฉะนั้นใครจะมายืมไม่ยืมมายืมปุ๊บถ้าเขาไม่ได้ทำอะไร ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณอ่ะคุณมีสิทธินะ ที่จะไม่ให้ เขาจะบอกคุณใจดำ เอ้า คุณไม่ได้ใจดำอ่ะก็มันเงินคุณเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์เพราะฉะนั้นนะคะในการที่หลายๆคนนะชอบแบบว่าเฮ้ย ทำตัวให้น่าสงสารหรือพูดในแง่ที่ว่าเฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีตลอดนะบอกได้เลยว่า คุณก็จะไม่มีตลอดนั่นแหละนะตื่นหลายๆคนนะอาจจะไม่จริงหรอกฉันก็ยังมีอยู่ถ้าฉันยิ่งบอกอะไรฉันยิ่งไม่มีใช่ค่ะคุณอาจจะมีเงินตลอดแต่คุณจะไม่มีความสุข จริงป่ะคุณจะไม่มีความสุขคุณจะมีความรู้สึกว่า ฉันเป็นตัวของตัวฉันเองไม่ได้เลยโอ้ยถ้าไปตรงนู้นไอ้นั่นก็จะคอยจ้องจะเอา สิทธินี้ชีวิตนี้ของคุณจ้ะเนาะ ถึงมีคุณจะมี5ล้านมี10ล้านแต่ถ้าคุณไม่ให้มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะแต่ถ้าคุณมีคุณอยากจะแบ่งปันอยากจะเผื่อแผ่คุณก็เผื่อแผ่คุณก็ให้การให้คน นะถ้าคุณให้หรือไม่ให้แล้วคุณรู้สึกผิด มันไม่ใช่การให้ที่ถูกต้อง <laughs> เข้าใจป่ะ ถ้าคุณไม่ให้ คุณอย่ารู้สึกผิด นะถ้าคุณไม่ให้มันต้องมีเหตุผล นะมันต้องมีเหตุผลคุณก็ต้องดูความสมเหตุสมผลด้วยนะคะอันนั้นก็แล้วแต่เนาะไม่อยากจะคุยกันเรื่อง <laughs> ให้ไม่ให้มันเรื่องของคุณ <laughs> เนาะแต่ถ้าคุณให้ได้ให้ด้วยใจที่มันเบิกบานนะถ้าเราพอมีให้แค่ไหนนะคะเราก็ทำบุญบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่เราก็อย่างที่บอกค่ะการให้เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่การที่คุณจะให้จนขนาดไหนคุณก็ต้องรู้จักด้วยว่าคุณควรจะให้ถึงขนาดไหนเนาะทุกอย่างมันต้องมีขอบเขตนะคะไม่ใช่ให้จนเราทุกข์ถ้าเมื่อไหร่ที่ให้แล้วคุณเป็นทุกข์คุณอย่าให้นะเพราะว่ามันบาปมันบาปกับตัวคุณแล้วก็มันบาปกับคนที่คุณให้ด้วย <laughs> เข้าใจปะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องรู้สึกผิดนะไม่ต้องรู้สึกผิดไม่ต้องรู้สึกผิดถึงแม้คุณจะไม่มีตังค์ในกระเป๋าแต่คุณบอกว่าคุณรวยมาก <laughs> จริงๆนะคุณอาจจะไม่มีอะไรเลยคุณอาจจะมีหนี้สินท่วมหัวอยู่แต่คุณรวยมาก นะความรวยบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ว่าจำนวนเงินขนาดไหนความรวยของคุณตรงนี้ใช่คุณรวยมากคุณอาจจะมีความรวยในหัวของคุณคุณอาจจะมีความรวยนะคุณจะมีความรวยในหัวที่ว่าเฮ้ย เราคิดอะไรมันก็ดีไปหมดอ่ะมันเป็นความรวยสุขมันเป็นความรวย ในความเบาในใจนะมันเป็นความรวยที่มันเป็นอานุภาพเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่แหละค่ะก็คือก็มาบอกกันนะคะถึง3เหตุผลถ้าหลายๆคนนะเฮ้ยโอกาสมาแล้วไอ้นู่นมาแล้วลองทำนี่ลองทำนู่นอยู่กำลังจะลองนะกำลังอยากจะไขว่คว้าโอกาสอะไรเข้ามาสักอย่างนึงเนี่ยแล้วก็มานั่งคิดเอ๊ะทำไมมันไม่ถึงฝั่งฝันสักทีวะทำไมมันไม่ได้สักทีวะนะลองถามตัวคุณเองนะคะลองกลับมาเช็คตัวเราเองนิดนึงว่า เฮ้ยจริงๆแล้วทุกๆวันเนี่ยเรามีเหตุผลให้ตัวเราเองเยอะหรือเปล่าเราเข้าข้างตัวเองเยอะเกินไปหรือเปล่าประมาณ นะ นะก็คือทำตัวให้ตัวเองมันมีคุณค่าดีนะ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่า หาเหตุผลอะไรที่มันข้างๆคูๆแล้วให้ตัวเองแบบว่ากลายเป็นคนขี้เกียจกลายเป็นคนที่แบบไม่อยากลองกลายเป็นคนที่ ไม่กล้าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทางอ่ะเข้าใจป่ะมันไม่ใช่ทางนะคะการที่คุณจะทำอะไรเนี่ยการที่ใครจะประสบความสำเร็จเนี่ยเหตุผลที่จะมาปิดกั้นความสำเร็จเนี่ยควรจะมีให้น้อยที่สุด นะควรจะมีให้น้อยที่สุดนะคะ คนเรานะคะเมื่อถึงเวลาถ้าเราลองมันให้ไปสุดกำลังแล้วเนี่ย นะคะสิ่งที่เราเสีย เราอาจจะเสียอะไรหลายๆอย่างแต่เราจะได้อยู่แล้ว นะเราไม่มีแบบว่าเสียทุกสิ่งทุกอย่างไม่จริงไม่ว่าคุณจะเสียอะไรคุณคิดว่ามันมากมายขนาดไหนยังไงคุณก็ได้ แล้วมันได้สิ่งที่ดีๆมากด้วยนั่นคือประสบการณ์ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะอย่ากลัวนะคะและอีกอย่างที่เราจะต้องทำเลยเราทุกคนจะต้องทำเลยคือหาเวลานะอย่าบอกว่าไม่มีเวลาเพราะเมื่อไหร่สิ่งไหนถ้าคุณบอกคุณไม่มีอะไรในสิ่งพวกนี้ นะคุณไม่มีความสามารถอย่างเงี้ยคุณไม่มีเวลาอย่างเงี้ยคุณไม่มีเงินคุณไม่มีความ กระตือรือร้นคุณไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าคุณยิ่งคิดว่าคุณไม่มีคุณยิ่งคิดว่าคุณไม่ได้คุณยิ่งพูดว่าคุณไม่มีไม่ได้ไม่ใช่เนี่ยนะ มันก็จะเป็นตามปากคุณนั่นแหละ เนาะเพราะฉะนั้นอย่าสงสัยถ้าคุณไปไหนไม่ได้นะถ้าคุณยังคิดว่ามันไปไหนไม่ได้ลองดูตรงนี้แหละค่ะนะแล้วก็ ไปให้มันสุดใจจ้ะทำไมเล่าชีวิตเป็นของคุณนะ ชีวิตเป็นของคุณชีวิตเป็นของเรานะคะเราจงตัดสินใจเราจงเลือกนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะบางครั้ง อย่าเอาชีวิตเราไปผูกกับใครเยอะเกินไปแค่นั้นแหละเนาะทำตัวเองให้ดีที่สุดค่ะยิ้มเข้าไว้ยืนหนึ่งบนคลื่นหนึ่งจ้าทำด้วยความเบิกบานและความรักนะคะมีหัวใจที่แบ่งปันเต็มฟูตลอดนะคะคิดอะไรไม่ออกจงคิดว่าฉันโชคดีที่สุด และ ดีแน่จ้ะ